เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาช้อปปิ้งในโอลิฟยังนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง
ไปเกาหลี ซื้ออะไรดี มีอะไรน่าซื้อบ้าง คลิปนี้นะคะ หนูจะพาทุกคนช้อปปิ้งอัปเดตของใหม่ๆค่ะ และมีแกะกล่องรีวิวด้วย มาดูกันว่ามีอะไรควรซื้อไม่ควรซื้อบ้าง ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ หนูก็กลับมาถึงคอนโดเรียบร้อยแล้วค่ะ ตามสัญญานะคะ เดี๋ยวเราจะมา unbox ของนะคะที่ได้จากเกาหลีกันค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีอันไหนที่ควรซื้อหรือว่าอันไหนไม่ควรซื้อนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนอย่างแรกเลยนะคะ ที่เราเดินเข้าไปเราเห็นเนี่ยในสาขาของเมียงดงนะ นั่นก็คือ นี่เลยค่ะ เป็นมาสก์หน้านะคะทุกคน ซึ่งหนูก็ได้มา2อันนะคะ เป็นมาสก์หน้าที่สามารถใช้ได้ทุกวัน หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถใช้แล้วก็ทาครีมบำรุงต่อไปได้ค่ะ เพราะว่าหนูลองใช้แล้วนะ รู้สึกว่าเลิศมาก แล้วก็เนื้อครีมของเขาที่มากับมาสก์เนี่ย มันจะแบบไม่ได้หนักหน้าจนเกินไปนะคะ ก็ราคาดีด้วยนะทุกคน ถ้าคิดเป็นเงินไทยเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ 29 บาทอะไรประมาณนั้นนะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือมาสก์หน้าเหมือนกันค่ะทุกคน แต่มาสก์อันนี้จะเป็นมาสก์ข้าวค่ะ คือเป็น Daily Brightening นะคะ เนื้อของเขาเนี่ยเป็นเนื้อแบบเนี้ยทุกคน เดี๋ยวจะ ลองให้ดู เนี่ย มันจะเป็นมาสก์ที่เป็นเหมือนโคลนสีขาวนะ แล้วคือกลิ่นหอมมาก แล้วก็มาสก์ทิ้งไว้นะ แล้วก็แบบสครับออกนะคะ ซึ่งมันจะทำให้หน้าเราเนี่ยใสขึ้นนะ และพวกสิวที่อยู่ข้างจมูกแบบเนี้ย มันช่วยสครับออกไปได้ด้วยนะคะ ก็2อันนี้แนะนำเลยว่าดีจริงๆจ้า สิ่งต่อไปนะคะที่เราได้มาแล้วรู้สึกว่าใช้แล้วโอเคนะคะ นั่นก็คือนี่เลยทุกคน มันเป็นแบบหน้ากากอนามัยนะคะ มี2สีนะ เท่าที่หนูแบบเห็น คือเดี๋ยวเราจะแกะให้ดูว่าแบบใส่แล้วมันเลิศยังไงนะคะ แบบมันกระชับเข้ากับรูปหน้าของเรา แล้วก็เนี่ย อันนี้ก็คือเป็นวัสดุด้านในนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงเนี้ย มันแบบมันอ่อนนุ่มแล้วก็เป็นมิตรกับหลังหูของเรานะคะ และเข้ากับใบหน้าเรามากเนี่ยจะให้ดูเนี่ยทุกคน คือแบบว่า หน้าไม่บานนะคะ ก็คือแบบดีมากแนบกระชับกับผิวเราไปเลยนะ ก็ถ้าใครไปเกาหลีก็ควรตำนะคะสำหรับแมสโอเคค่ะ อย่างต่อไปนะคะ ซึ่งเราไปเห็นในเว็บของเกาหลีนะ แล้วเขาก็แนะนำมานั่นก็คือนี่เลย เป็นมาสก์ผมนะคะ ซึ่งเนื้อของเขาอะเข้มข้นมากทุกคน อันเนี้ยมันจะเหมาะกับคนที่ผมแบบแห้งจริงๆ แตกปลายจริงๆ แล้วก็ไม้กวาดจริงๆค่ะ เดี๋ยวจะบีบให้ดูนะคะ เนื้อมันจะหนามาก เนื้อมันจะเข้มข้นมากนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่หัวมันอยู่แล้วหรือว่าผมแบบไม่ได้เสียอะไรมากนะคะ ก็ไม่แนะนำนะ แต่ว่าถ้าใครผมแห้งเสียก็น่าจะเลิศอยู่นะ แต่ราคาเนี่ยหนูจำไม่ได้แล้วนะว่าราคาเท่าไหร่ แต่เอาเป็นว่า โอเคอยู่นะ อย่างต่อไปนะคะที่เราได้มาแล้วก็เป็นสิ่งที่เราใช้อยู่แล้ว แล้วรู้สึกว่ามันเข้ากับผิวเรานะคะ นั่นก็คือทาดา อันนี้เป็น shading นะคะของ เพอริพาร่าค่ะทุกคน คือสี 03 นะจ๊ะ เรารู้สึกว่าอันเนี้ย อ๋อ เราไม่เห็นว่ามันขายเป็นแบบแยกแบบนี้นะ แต่เห็นมันขายมาคู่กับเซตแป้งแบบนี้นะคะ ก็หนูก็เลยเอาก็ได้ เพราะว่ามันไม่มีขายแยกนะคะ ก็สำหรับแป้งของเขานะ เนี่ยเป็นหัวแบบเนี้ย เราก็ยังไม่ได้ลองใช้นะว่าดีหรือเปล่า แต่ไอตัวเนี้ยก็คือเลิศมากๆ คือหนูจะใช้ shading ตรงแบบจมูก ปีกจมูกนะคะ แล้วก็ตรงหัวตา รู้สึกว่าสีมันเลิศมากนะ และอย่างต่อไปนะคะ เป็นแบรนด์เครื่องสำอางที่หนูรู้สึกว่าเขาทำสีออกมาดี แล้วก็ คือเราชอบอะไม่ต้องพูดเยอะนะคะ นั่นก็คือทาดา เป็นแบรนด์ที่ชื่อว่าโลแมนนะคะ หนูไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะ แต่แบบเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ก็คือรอบนี้ได้ลิปสติกมา1แท่งนะ สีเขาแบบน่ารักมากๆทุกคนสวอชให้ดู มันเป็นเนื้อแบบเนื้อ matte นะ เห็นปะ สำหรับใครที่มีผิวเป็นแบบ warm tone นะคะ อันนี้ก็คือเนี่ยที่หนูทาอยู่นะ ใครมีผิวแบบ warm tone ก็คือสีนี้ก็คือเลิศมากๆนะคะ มันเป็นกำมะหยี่ ไม่ใช่กำมะหยี่ มันเป็นเนื้อ matte นะคะทุกคน อันนี้สีอะไรวะ เอาเป็นว่าหนูไม่รู้เหมือนกันว่ามันสีอะไรนะทุกคน มองไม่ออกมันเป็นภาษาแบบภาษาเกาหลีอะ ถ้าใครมีโอกาสได้เข้าร้านโอลิฟยังก็คือไปลองเลยจ้ะสาว สีก็คือมีให้เลือกเยอะมากจ้า และอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่เราได้มาก็คือเป็นแบรนด์เดียวกันเลยนะ อันนี้เดี๋ยวแกะให้ดูเลยจ้ะ ใครเป็นคนแกะกล่องแล้วแบบมันไม่มีรอยได้บ้างอะหนูทำไม่ได้อะหนูเลยแบบต้องรอมาแกะพร้อมทุกคน คือแบบอีฉันแหกแหวกพังหมดจ้า ดูดีมากนี่ฉันจะให้ดู ทาดา เป็นไฮไลท์ค่ะ อันนี้เบอร์01แล้วคือแบบเดี๋ยวจะให้ดูนะ ว่าแบบ เนี่ย มันเป็นความแบบพีชพีชนะคะ แล้วก็เนื้อเขาละเอียดมากๆอ่ะเนี่ยเดี๋ยวหนูจะทาตรงจมูกให้ดูนะ เนี่ยทุกคน ดูดิ จมูกคือพุ่งไปดาวอังคารงง เนี่ย และราคาเขาก็คือไม่แรงเลย ถ้าใครไปเกาหลีก็อย่าลืมไปตามนะจ๊ะแบรนด์นี้จ้า และอย่างต่อไปนะคะที่เอาเป็นว่าหนูว่าทุกคนน่าจะแบบคุ้นหูคุ้นตารู้จักหน้ากันดีนะคะ นั่นก็คือทาดา TCE ค่ะ อันนี้นะคะเป็นชื่อสีนะทุกคน เป็น buttercream ค่ะ ซึ่งสีมันก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน คือช่วงที่หนูไปมันเป็น autumn ใช่ไหม แล้วรู้สึกว่ามันเข้ากับ autumn มากๆ ก็เลยโดนตกมานะจ๊ะ และอีกหนึ่งสิ่งที่เราได้มานะคะ นั่นก็คือเป็น Velvet Liquid Blusher นะคะ นี่นะทุกคน เป็นเบอร์อะไรสักอย่าง แต่ว่าเอาเป็นว่าอยากให้ทุกคนไปลอง คือมันเป็นแบบ ความละมุนอะเนี่ย มันจะเป็นความแบบ เอ๊ะ ทาหรือเปล่า เอ๊ะ หรือไม่ได้ทา เป็นความธรรมชาติ เป็นความแบบความละมุนอะหนูไปลองแล้วรู้สึกว่าชอบสีนี้มาก อย่าลืมไปตาม ไม่รู้ว่าเหมือนเขาออกใหม่หรือเปล่านะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคน อย่างต่อไปนะคะ ก็ยังเป็นอยู่ในหมวดของการ โอเคค่ะ อย่างต่อไปนะคะ เราก็ยังอยู่ในร้านโอลิฟยังนะ ยังไม่หมดนะคะทุกคน นี่นะคะทาดา เป็นที่บำรุงเล็บค่ะ เล็บของเราต้องได้รับการบำรุงนะคะ นี่จะบอกว่าแบบคือน่าใช้มากๆ แล้วคือแบบกลิ่นหอมฝุดๆอะกลิ่นหอมฝุดๆทุกคน กลิ่นหอมมาก แล้วตอนนี้เราเป็นคนที่แบบคลั่งการบำรุงตัว บำรุงผม บำรุงเล็บ คืออยาก perfect ตั้งแต่หัวจดเท้า จะบอกว่าปกติมันจะมันๆใช่ไหมทุกคน แต่เนี้ย มันไม่มันอะ คือมันก็มีความเงาๆมันๆนะ แต่ว่ามันจะมีความเป็นน้ำซะมากกว่านะ และที่สำคัญก็คือมันเป็นกลิ่นแบบ หอมอ่อนๆเหมือนแบบดอกกุหลาบอะอันนี้ก็คือเลิศมากๆนะคะ โอเคค่ะ และต่อไปนะคะเราจะมาในหมวดของอุปกรณ์กันบ้างค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ นั่นก็คือทาดา เป็นหวีแบบเล็กนะ หนูไม่รู้ว่าที่ไทยอ่ะมีขายไหมที่ไหนยังไง แล้วยี่ห้อไหนดีนะ แต่เรารู้สึกว่าเราอินกับการทำผมแบบ ที่มี volume นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าอาจจะต้องมีหวีแบบนี้เนาะ เพราะเขาบอกว่ามันจำเป็นนะคะ มันเล็กแล้วมันจับถนัดมือนะ คือเดี๋ยวจะทำให้ดู
ไรอะเป่าฟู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 แบบนี้
แล้วมันจะยกโคนของเราให้เหมือนสาวเกาหลีอ่ะไอ้เหี้ยติด นั่นแหละ อย่างต่อไปนะคะที่ดูว่าน่าจะใช้ดีนั่นก็คือนี่เป็น ที่ดัดขนตานะคะ ยังไม่ได้ลองนะแต่รู้สึกว่า น่าจะดีอ่ะด้วยความเซนส์ของเราต่างๆแล้วรู้สึกว่าดัดแล้วน่าจะงอนน่าจะพุ่งนะคะเพราะว่าขนตาตกอย่างดิฉัน ชาดา ไปกันต่อนะคะยังไม่จบกับสายอุปกรณ์นะคะนี่ค่ะทุกคน คือที่ดัดขนตานะคะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ กดตึ้ง มันก็จะอุ่นขึ้นนะแต่อันนี้ลองใช้แล้วขอบอกเลยว่า เปลืองตังค์เปลืองตังค์ <laughs> ไม่จำเป็นไม่ต้องซื้อค่ะเพราะว่ามันก็เหมือนมันก็ไม่ได้ค่อยช่วยอะไรมันแค่อุ่นๆมันก็แบบ ดัดเอาดีกว่านะคะเอาเงินที่ซื้ออันนี้ มาซื้ออันนี้ดีกว่านะคะ <laughs> ถ้าแนะนำกันแบบเพื่อนรักเลยก็คืออย่าซื้อเลยแกมันเปลืองตังค์มันและอันนี้คือเป็นสิ่งที่ ควรค่า ควรซื้อสาวที่ชอบทำผมสาวผมยาวสาวที่แบบชอบลอนควรเก็บเงินกำเงินและควรเผื่อพื้นที่เอาไว้ไปซื้อคุณคนนี้ค่ะ ชาดา นั่นก็คือนี่เลยน่ารักมากเป็นที่ม้วนผมนะคะของโวดาน่านะหนูไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะแต่คือทุกคนที่หนูได้มานะคะเป็นลอน40นะคะแล้วก็เป็นสีชมพูค่ะ ก็ถ้าใครอยากดูคลิปทำผมก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะว่าแบบสอนทำผมหน่อยผมแบบนี้ทำยังไงนะคะก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูกันค่ะก่อนอื่นเลยคือแกะกล่องนี้ก่อนนะนี่นะกล่องเขาก็คือแบบนี้นะคะทุกคน โอเค ในกล่องนะคะก็จะมีเป็นคู่มือนะ ต่างๆซึ่ง ไม่เคยอ่านอยู่แล้วค่ะ และมาดูตัวเครื่องกันนะคะ เจเดนเฮ้ยติด โอเค ชาดาสวยมากทุกคนตรงนี้เป็นโลโก้ของเขานะคะแล้วก็มีตรงนี้ เอาไว้รองนะคะแล้วก็ด้านจับตรงนี้ สิ่งที่รู้สึกได้เลยน้ำหนักเบาแต่ถามว่าความร้อนอะไรต่างๆเนี่ย ก็ได้ถึง200องศานะคะนี่ ตัวเปิดปิดอยู่ตรงนี้ on off นะคะ แล้วก็หมุนตรงนี้ค่ะ หัวปลั๊กก็คือสามารถใช้กับบ้านเราได้เลยนะ ไม่ต้องมาใส่อะแดปเตอร์อะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็โอเค ถ้าใครอยากดูรีวิวเต็มๆ คอมเมนต์มาค่ะ เดี๋ยวหนูจะทำคลิปสอนม้วนผมหนูนะคะ ดูแบบ เหมือนจะเยอะเนาะของที่ซื้อมา <laughs> ก็เยอะจริงๆนั่นแหละ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ จะบอกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถ้าใครไปเกาหลีควรค่าแก่การซื้อมากนะคะ นั่นก็คือนี่เลย นี่นะคะเป็นแว่นกันแดดของ Gentle Monster นะคะ เห็นไหมเอ่ยโฟกัสไหม นี่นะคะทุกคน ซึ่งด้านในเนี่ยก็จะมีเป็นการ์ดให้นะคะ แล้วก็เป็นใบเสร็จต่างๆนะคะ แล้วก็มีถุงผ้าให้นะคะนี่ ซึ่งหนูได้มา2รุ่นนะคะ เป็น นี่ค่ะทุกคน กล่องมันไม่เหมือนกันด้วยนะเนี่ย ชดา นี่นะคะ เป็นแบบ มันเป็นสีที่เป็นสีชาๆแบบนี้นะทุกคน ก็คือมีฝุ่นนะ เป็นไง คือมันแบบพี่แจ๊ค คือมันเท่ คือ มันแบบ มัน <laughs> ไม่รู้อ่ะ อันนี้นะคะ ราคาเนี่ยหนูไม่แน่ใจนะ น่าจะประมาณ 200,000 นิดๆนะคะ เป็นเงินวอนนะทุกคน นี่นะ อันนี้ก็คือแบบเลิฟมากจ้า เดี๋ยวไปดูอีกรุ่นหนึ่งนะคะ คือจริงๆเราเปิดใช้ไปแล้วแหละ เพราะว่าเรากลับจากเกาหลีมาก็หลายวันแล้วนะคะ นี่ ชาดา สวยมาก ถ้าใส่เข้าไปแล้วคือมันแบบ มันเหมาะกับดิฉันมากนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู ชาดา เป็นไง เซเลบ เทพสร้าง คือแบบเกาหลีเกาใจ คือแบบมันไม่ใช่คนธรรมดาแล้วอะ ถ้าใส่แว่นทรงเนี้ย <laughs> เวอร์ไปปะ แต่ว่าเราชอบมาก เรารู้สึกว่ามันเหมาะกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วนะคะ อันนี้นะคะก็ราคาพอๆกันเลยค่ะ ประมาณ 200,000 กว่าวอน ถ้าทั้ง2รุ่นนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ จำไม่ได้ ราคานะคะ คร่าวๆเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ 6,000 จนถึง 7,000 อะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับ2รุ่นนี้ก็คือเลิฟมาก ถ้าใครไปเกาหลีแล้วชอบแว่นตา ก็แนะนำว่าให้ไปลองเลยนะคะ ของ Gentle ก็คือดีมากจริงๆ โอเคค่ะทุกคน และอย่างต่อไปนะคะ ที่ไปเกาหลีแล้วไม่ซื้อไม่ได้นะคะ นั่นก็คือรองเท้าค่ะทุกคน และตอนนี้นะคะที่เขากำลังฮิตกันเลยก็คือ New Balance จ้า นี่ทุกคน คือแบบใส่แล้วแบบสบายเท้ามากๆ สบายเท้าแบบสุดๆไปเลยนะคะ สำหรับคู่นี้นะคะ 119,000 วอนนะคะทุกคนก็ถ้าใครไปเกาหลีก็อย่าลืมเผื่อพื้นที่กระเป๋าแล้วก็ซื้อรองเท้ามาด้วยนะคะ แต่ยังไม่หมดค่ะทุกคนรองเท้าดิฉันได้มา2คู่ และนี่ก็คือแบบ กรี๊ดมากภูมิใจนำเหนอสุดมาดูกันว่าเป็นคู่ไหนนะคะทาดา อันนี้ก็คือเป็นแบรนด์รองเท้าที่หนูจะบอกว่าเป็นอันดับหนึ่งในดวงใจนะคะนั่นก็คือ Nike ชาดา สวยมากทุกคน คือแบบได้มาในราคาที่ถูกมากๆด้วยค่ะนี่ สีสวยมาก แต่ถ้าถามว่า2รุ่นนี้รุ่นไหนใส่สบายกว่ากันก็คือ New Balance นะทุกคนใส่สวยใส่สบายแล้วก็ราคาเป็นมิตรกับกระเป๋าเรานะคะก็โอเคทุกคนถ้าใครไปเกาหลีก็อย่าลืมซื้อรองเท้านะจ๊ะเผื่อกระเป๋าไว้เยอะๆรองเท้าก็คือถูกมากจริงๆค่ะอย่างต่อไปที่อยากจะแนะนำทุกคนเลยก็คืออันนี้เป็นแฟชั่นที่กำลังมาในปีนี้นะคะทาดา ตัวนี้ราคาประมาณ 80,000 วอนนะก็ตกอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทนะคะทุกคน มันเท่มันชิคมันแบบเห็นปะ แล้วคือมันแฟชั่นมากๆทุกคน ถือว่าอันเนี้ยกำลังมาถ้าใครที่จะไปเกาหลีอ่ะแนะนำว่าไปซื้อที่เกาหลีเอานะทุกคนอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ได้มาเป็นแบบเสื้อผ้าแล้วเป็นพวกหมวกอะไรอย่างงี้นะก็คือนี่นะคะทุกคน เป็นหมวกไหมพรมคือใส่มาแล้วมันจะเป็นแบบนี้และจะบอกว่าอุ่นมาก คืออุ่นสุดๆไปเลยแล้วก็แบบถ่ายรูปออกมาแล้วมันดูแบบ เฮ้ยเกาหลีเกาใจ โอเคค่ะเดี๋ยวมาดูอย่างต่อไปกันค่ะ คืออย่างที่บอกเราเป็น <laughs> ชาวคลั่งของ Nike นะคะแล้วก็ได้นี้มาอีกนะคะ น่ารักปะ ทุกคนสีมันน่ารักมากอันนี้เป็นคอลเลกชันล่าสุดเลยนะคะก่อนที่แบบหนูจะบินกลับมาก็คือได้อันนี้มาอีกหนึ่งใบนะคะแล้วก็คือแบบนุ่มมากแล้วก็สีสวยมากนะคะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นของที่หนูได้ไปช้อปปิ้งมานะคะทุกคนถ้าใครอยากดูรีวิวชิ้นไหนแบบเต็มๆหรือว่าอยากจะให้หนูแบบมาสอนทำผมแต่งหน้าหรืออะไรใดๆก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะคะก็หวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ถ้าใครชอบมากๆก็ฝากกดแชร์นะคะหรือว่าถ้าใครนะคะที่แบบ ทั้งชอบทั้งไลค์ทั้ง love นะคะก็กดติดตามกันไว้ได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูจนจบคลิปนี้หนูไปก่อนนะบ๊ายบาย